สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาไทยกับคุณครูดาค่ะอ่าเมื่อวานนะคะเราได้เรียนกันไปแล้วนะลูกนะ ในเรื่องของ อ่าคำนามที่เราสรุปความรู้นะคะ ทบทวนกันไปเรียบร้อยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาต่อกันนะลูกนะในเรื่องของคำสรรพนามค่ะ เมื่อวานได้ให้นักเรียนนะคะ ลองทำแบบฝึกหัดในหน้า ห้าสิบแปด เพื่อทบทวนความรู้กันไปแล้วนะคะอ่าเด็กๆคะพร้อมแล้วนะคะ หยิบแบบฝึกหัดนะคะ เปิดในหน้า ห้าสิบเก้า ได้เลยค่ะลูกอ่าเปิดได้เลย อ่า เด็กๆเห็นหน้าจอของคุณครูหรือเปล่าเอ่ย เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย
เห็นแล้วครับ
โอเค น่ารักที่สุด เด็กๆต้องช่วยคุณครูดาตอบนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ตอบครูดาคิดว่าครูดาคุยอยู่คนเดียวนะลูกนะ เดี๋ยวคนข้างๆเขาจะคิดว่าครูดาบ้าหรือเปล่าพูดอยู่คนเดียวนะลูก ต้องช่วยกันตอบนะคะที่รักขา วันนี้ค่ะเราจะมาดูนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่ แปด ก็คือคำแทนชื่อนี้คือสรรพนามค่ะ บทนี้นะคะจะพูดถึงเรื่องของคำสรรพนาม ซึ่งนักเรียนนะคะเคยได้เรียนนะคะในความรู้เบื้องต้นนะคะสำหรับคำสรรพนามมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะก็จะพานักเรียนนะคะมาเรียนรู้เพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาดูนี้กันก่อนค่ะ ก็คือบทร้อยกอง ซึ่งในหนังสือนักเรียนจะไม่มีนะคะ ให้นักเรียนดูตามหน้า PowerPoint ของคุณครูได้เลยค่ะ อ่ะ เขาบอกว่านักเรียนอ่านบทร้อยกองนะคะ ใช้ให้ถูกวิธีนะคะ เป็นสีแก่พูด แล้วมาสังเกตค่ะลูกค้าก็คือคำนะคะ ที่เป็นตัวอักษรสีค่ะ เรามาดูคำแรกเลยค่ะลูก อ่ะ คำแรกค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ นักเรียนดูก่อนนะลูกนะ หนูฉันผม เธอเขา เราใต้เท้า ข้าพระพุทธเจ้าและอาตมา พระองค์ท่านคุณ กันหรือเจ้าข้า ใช้ในการสนทนามาช้านาน คำเหล่านี้แทนคำนามยามเรียกชื่อ ภาษาสื่อบอกฐานะตามกล่าวขาน ควรเลือกใช้ให้เหมาะแก่การ ทั้งบุคคลสถานที่จะดีเอ่ย นักเรียนสังเกตค่ะ ที่นักเรียนเห็นมีสีอะไรมั่งคะลูก มีสีอะไรมั่ง
เขียวฟ้าชมพูค่ะ
เขียวสีฟ้า สีชมพูค่ะ
โอ้โห น่ารักที่สุดค่ะ สุดารัตน์กับบันทิตา มีสีเขียว สีฟ้า และสีชมพูใช่ไหมคะ เรามาดูกันค่ะลูก อ่ะ เรามาดูหนู ฉัน ผม เรา ข้าพระพุทธเจ้า อาตมา กันนะคะ ข้าพวกนะคะ คำพวกนี้นะคะ เป็นคำสรรพนามนะคะ แทนผู้พูด นี่ ตอนนี้ใครเป็นผู้พูด ใครผู้พูด
ครูดา
ครูดาเป็นผู้พูด เธอ ใต้เท้า คุณเจ้านะคะ คำเหล่านี้นะคะ เป็นคำสรรพนามแทนผู้อะไรลูก แทนผู้อะไร ผู้อะไรคะ
แทนผู้พูดค่ะ
อ่า ผู้พูดได้ยังไง ตอนนี้ครูดาเป็นผู้พูด แต่ครูดาบอก
ผู้ฟังค่ะ
อ่า ผู้ฟังถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ เขาพระองค์ท่านนะคะ คำเหล่านี้นะคะ ลูกค้าเป็นคำสรรพนามแทนบุคคลนะคะ ก็คือผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะคะ คำสรรพนามนะคะ ลูกก็คือคำที่ใช้แทนคำนามค่ะ โดยจะมีหลายชนิดเลยนะลูก พานุวัฒน์น้องต้องปิดไมค์ด้วยลูก
ครับ
อ่ะ เราขีดเส้นใต้ก่อนลูก นักเรียนขีดเส้นใต้ในหน้า ห้าสิบเก้า ก่อนค่ะ ก็คือคำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนามค่ะ อ่า คำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนาม เรามีสรรพนามเพื่ออะไร เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องใช้คำนามซ้ำๆบ่อยๆนะคะ ใช้คำนามเป็นคำฟุ่มเฟือยไปเลย ไม่ต้องค่ะ เรานะคะมาใช้คำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนามค่ะ โดยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ เราจะเรียนกันนะคะก็คือนะคะ บุรุษสรรพนามค่ะลูก บุรุษสรรพนามคืออะไร บุรุษสรรพนามนะคะก็คือ อ่า มีอะไรลูก บุรุษสรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนามนะคะ แทนการสนทนาซึ่งจะแบ่งได้สามลักษณะก็คือคำสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง บุรุษที่สอง และบุรุษที่สามค่ะ บุรุษที่หนึ่งเนี่ยนะคะ นักเรียนเราจะแทนผู้พูด อืม อ่า สมมุตินะคะ สมมุติคุณดาคุยกับปกป้อง คุยกับปกป้องนะ ปกป้องคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ กลางวันนี้เราไปทานข้าวที่ไหนกันดีคะ อ่ะ คุณดาคุยกับปกป้อง แล้วปกป้องเขาก็บอกว่า อ่า คุณดาเลยบอก ปกป้องคะ ถ้างั้นเราไปกิน เอ่อ อาหารร้านพักทิมาไหมคะ เราไปกินร้านอาหารของพักทิมาเขาไหมคะ ครูดาถามว่าใครเป็นผู้พูดคะตอนนี้
ครูดา
ครูดา และใครเป็นใครเป็นผู้ฟังลูก
ค่ะครูดาครับ ปกป้องครับ
อ่าแล้วใครเป็นผู้ถูกกล่าวถึงครับ
ค่ะ พัก ที่มาครับ
ถูกต้องเลยครับ ง่ายมากๆเลยในเรื่องของคำสรรพนามเรื่องบุรุษสรรพนามเนี่ยนะคะสรรพนามบุรุษที่หนึ่งก็คือแทนผู้พูดนะคะคำสรรพนามบุรุษที่สองนะคะแทนผู้ฟังคำสรรพนามบุรุษที่สามนะคะก็คือแทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงนั่นเองค่ะนักเรียน อ่า เรามาดูค่ะยกตัวอย่างนี่มาดูตัวอย่างลูกค่ะตัวอย่างนะคะการใช้บุรุษสรรพนามในการสนทนาบุรุษที่หนึ่งเห็นไหมลูกข้าพระพุทธเจ้ากระผมดิฉันผมฉันเรานะคะแต่ถ้าบุรุษที่สองเราอาจจะบอกว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทพระคุณเจ้าเธอคุณท่านอย่างนี้นะคะถ้าคนที่เราถูกกล่าวถึงนักเรียนต้องแยกให้ออกดีๆนะคะเวลาฟังบทสนทนาต่างๆเพราะว่าสรรพนามบุรุษที่สองและบุรุษที่สามเนี่ยจะมีความคล้ายกันในเรื่องใช้คำเช่นคำว่าท่านเห็นไหมลูก ถ้านักเรียนไม่ฟังเนี่ยนักเรียนอาจจะไม่รู้ว่าผู้นั้นน่ะเป็นสรรพนามบุรุษที่สองหรือบุรุษที่สามนะคะ อ่าเรามาดูอ่านักเรียนดูตัวอย่างการใช้ประโยคค่ะดิฉันขอบคุณท่านมากๆที่ช่วยให้ดิฉันมีงานทำอ่ะดิฉันเป็นผู้บุรุษที่หนึ่งนะคะท่านเป็นผู้ถูกอะไรคะเป็นผู้ฟังแล้วก็คือบุรุษที่สอง เดี๋ยวจะหาอันนี้ให้นะคะคราวนี้เรามาดูค่ะเธอดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดีไม่ปล่อยให้ท่านต้องลำบากเห็นไหมคะคราวนี้เรามีการพาดพิงนะคะถึงบุรุษที่สามแล้วก็คือท่านนะคะก็คือพ่อแม่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะอาตมาขอให้โยมอย่าไปรังแกพวกมันเลยอาตมาคือบุรุษที่หนึ่งแทนตัวเองนะคะพระสงฆ์ท่านแทนตัวเองบุรุษที่สามแล้วค่ะก็คือมันมันก็คือสุนัขหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะลูกค้ามาดูประโยคสุดท้ายค่ะฉันกับเขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆเรารักกันมากอ่ะเรารักกันมากใช่ไหมคะฉันบุรุษที่หนึ่งเขาคือบุรุษที่สามและเราเราก็เป็นการแทนนะคะเป็นการแทนนะคะใช้แทนบุรุษสรรพนามนั่นเองค่ะนักเรียนอ่ะคราวนี้ค่ะนักเรียนค่ะ คุณครูดาจะขอสรุปความรู้นะคะในเรื่องของคำสรรพนามให้นักเรียนฟังหน่อยเพราะว่าง่ายมากๆเลยค่ะทบทวนอีกหนึ่งรอบนามคำนามคือคำที่ใช้เรียกอะไรนะ จำได้ไหม
สับแทนคำ สัตว์
ถูกต้องค่ะคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของและสถานที่ทั่วไปแต่สรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนามนั่นเองค่ะโอ้โหครูดาบอกได้เลยนะคะนักเรียนค่ะนัดนี่นะเรียนยังไม่เรียนจบปุ๊บนะนัดส่งการบ้านมาไลน์ส่วนตัวครูดาได้ไวมากขอชื่นชมเลยค่ะไวจริงๆเรียนจบปุ๊บถ่ายส่งเลยดีมากนะคะลูกค่ะ อ่ะสรุปความรู้นิดนึงนะคะ เรื่องสรรพนามคำสรรพนามเป็นคำที่ใช้แทนคำนามคำสรรพนามนะคะ จะใช้แทนบุคคลในการสนทนา ซึ่งเราเรียกเขาว่าบุรุษสรรพนามค่ะ ซึ่งเราควรใช้นะคะให้เหมาะนะลูกให้เหมาะกับบุคคลนั้นๆด้วยนะคะ คราวนี้ค่ะนักเรียนค่ะให้นักเรียนเปิดนะคะ ในหน้า หกสิบ ค่ะอ่าเปิดในหน้า หกสิบยัง อ่ะเปิดแล้วนะคะอ่าตะกี้น้องคนไหนนะคุณน้าไม่เห็นหน้าจอแล้วที่มาเรียนกับผู้ปกครองใช่ไหมคะ น้องสามารถทำใส่กระดาษหรือสมุดไปก่อนได้นะลูก แล้วเดี๋ยวน้องก็ไปทำต่อที่บ้านให้เสร็จนะคะ ลงในแบบฝึกหัดนะคะ เรามาดูค่ะ หัวข้อที่หนึ่งนะคะ ตอนที่หนึ่งให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกหน้าคำบุรุษสรรพนามอ่ะคำแรกภูเขาใช่ไม่ใช่ ใช่ไหมภูเขาใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ต้องไปติ๊กนะลูก แล้วคำต่อไปค่ะคำถัดมาคือคำว่าเธอ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับติ๊กถูกลงไปคำต่อไปครับคือคำว่าท่านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับอ่ะติ๊กถูกลงไปต่อไปคำต่อไปนกเอี้ยงใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะคำถัดไปค่ะพระองค์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะถูกต้อง
ครับ
ต่อไปต้นไม้ใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะอาตมาใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
อ่ะใช่อติ๊กถูกไปอาตมานะคะคำต่อไปดิฉันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับโอเคค่ะต่อไปนะคะข้าพเจ้า
ใช่ ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับติ๊กถูกลงไปและชาวไทยใช่ไหมลูก
ว่ามันจะ
ใช่ค่ะ
ชาวไทยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะเวลาใส่
ชาวไทยชาวไทย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะนอนหลับล่ะ
ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่และคำสุดท้ายค่ะคือคำว่าคุณใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ค่ะ
อ่าใช่ค่ะคุณอ่ะเดี๋ยวต่อไปด้านล่างนะคะให้นักเรียนอ่านบทสนทนาต่อไปนี้แล้วเลือกใช้คำบุรุษสรรพนามนะคะไปเติมให้ถูกต้องค่ะโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวคุณดาขึ้นอันนี้ให้ก่อนนะคะโอเคโอเคค่ะ อ่ะ เรามาดูค่ะ ข้อ สองจุดหนึ่ง นะคะ เป็นการสนทนาระหว่างหลวงตากับลุงพูนค่ะ หลวงตาบอกว่า โยมมาหาอาตมาแต่เช้า มีธุระอะไรหรือ ลุงพูนค่ะ ก็เลยบอกว่า กระผมจะนิมนต์พระคุณเจ้าไปฉันเพลที่บ้านเก้ารูปครับ อ่ะ หลวงตาก็มาถามต่อลูกว่า วันไหนล่ะ เดี๋ยวจะให้เจ้าจ้อยเขาจดไว้ ลุงพูนเลยบอกว่า วันมะรืนครับ อ่า เด็กๆค่ะ คำสรรพนามนะคะ ที่แทนผู้พูดคืออะไรลูก คือคำว่าอะไรคะ คือคำ
อาตะเอ้ยกับผม
อะไรนะ อะไรนะลูก
กะกะผมครับ
อ่ะ กระผมกับอะไรลูก กระผม
อาตมาครับ
อาตมา ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปถ้าแทนผู้ฟังล่ะครับ แทนผู้ฟังคืออะไร
โยม
หืมคำว่าอะไรลูก
โยมครับ
คำว่าอะไรโยมแล้วอะไรอีก แล้วอะไรอีก ฮะ โยมกับอะไรลูก
พระคุณครับ
อ่า พระคุณเจ้าค่ะ โยมกับพระคุณเจ้านะคะ ต่อไป ต่อไป แล้วผู้ถูกกล่าวถึงแล้วลูก ผู้ถูกกล่าวถึง บรรทัดที่สามดูสิ วันไหนล่ะ เดี๋ยวจะให้เจ้าจ้อยเขาจดไว้ คือคำว่าอะไรลูก
เจ้าปล่อยใช่ค่ะ
เจ้าจ้อยชื่อคนไม่ใช่ ต้องใช้คำว่าอะไร
เจ้า เจ้า
หืม
เขาครับ
เขาถูกต้อง พูดถึงเขาไง อ่า ต่อไปนะคะ ข้อ สองจุดสอง ค่ะ ข้อ สองจุดสอง นะคะ เป็นการสนทนาระหว่างนายอำเภอและกำนันค่ะลูก นายอำเภอเขาบอกว่า กำนันช่วยเป่าประกาศให้ชาวบ้านมาประชุมที่วัดในวันพระนี้ให้พร้อมหน้าพร้อมตากันหน่อยนะ กำนันเลยบอกว่า ครับ นายอำเภอ ท่านจะประชุมเรื่องอะไรครับ นายอำเภอเลยบอกว่า การกำจัดตั๊กแตนที่มาทำลายข้าวในนาเสียหาย มันทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนมากไม่ใช่หรือ กำนันเลยบอกว่า ครับ พวกเราเดือดร้อนกันมาก อ่ะ แทนผู้พูดค่ะ แทนผู้พูด แทนผู้พูด บรรทัดสุดท้ายเลย
อำเภอครับ
บรรทัดสุดท้ายเลย แทนผู้พูด
เดือดร้อนกันมาก
เอาแล้วคำไหนล่ะลูกที่เป็นคำสรรพนาม
พวก
พวก
พวกเราครับพวกเราครับ
อ่า พวกเรา ถูกต้องค่ะ ต่อไป ต่อไปนะคะ ต่อไป อ่ะ คือ ผู้ฟัง ผู้ฟังคำว่าอะไรลูก กำนันพูดอะครับ นายอำเภอ
ครับ ท่าน
อ่า ถูกต้องค่ะ ท่าน ท่านจะประชุมเรื่องอะไรล่ะครับ อ่า ต่อไปค่ะลูกขาต่อไป ผู้ที่ถูกกล่าวถึงใคร ใครที่มันเป็นตัวทำลาย
มันครับ
มันถูกต้องค่ะ
มัน
มันถูกต้อง
ตั๊กแตน
อ่า ถูกต้องค่ะ ต่อไป ต่อไป ข้อ สองจุดสาม คืออะไรคะลูก ครูสนทนากับนักเรียนค่ะลูก ครูบอกว่านักเรียนทราบไหมคะว่าผู้ตั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีคือใคร นักเรียนบอกว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ครับ ครูบอกว่าพระองค์มีพระราชโอรสพระนามว่าอะไรลูก อ่า นักเรียนเลยตอบว่าพ่อขุนรามคำแหงครับ ครูเลยตอบว่าแล้วเธอทราบไหมว่าพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพ่อขุนรามคำแหงคืออะไร นักเรียนเลยตอบว่าทรงประดิษฐ์อักษรไทยครับ อ่า คราวนี้ผู้พูดคือใครลูก ผู้พูดมีไหม
ครูก็คือ
ครูครับ
เธอ
ผู้พูด ผู้พูดใครนะ สรรพนาม สรรพนามแทนผู้พูดมีเปล่า
เธอ เธอ
เธอไม่ใช่สิ เธอต้องไม่ใช่ละตัวเราเอง สรรพนามแทนผู้พูดที่บอกถึงตัวเราไม่มีนะคะ ข้อนี้ไม่มีลูก แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าผู้ฟังคือคำว่าอะไร แล้วเธอทราบไหมว่าเธอเป็นผู้ฟังแล้วก็คือคำว่า
เธอ
เธอ อ่า ต่อไปค่ะลูกหาคำบุรุษสรรพนามแทนผู้ถูกกล่าวถึงก็คือใคร
ท่านครับ
คืออะไรลูก
พระองค์ท่าน
พระองค์ถูกต้อง อ่า พระองค์ พระองค์ อ่า พระองค์นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนักเรียนเปิดหน้าถัดไปก่อนนะคะลูก อืม ตอนที่สามเขาบอกว่าให้นักเรียนระบุชนิดและหน้าที่ของคำบุรุษสรรพนามในประโยค ข้อ สามจุดหนึ่ง ค่ะ บอกว่าพวกเขากำลังทำความสะอาดห้องเรียน พวกเขานี่เป็นสรรพนามอะไรลูก พวกเขากำลังทำความสะอาดห้องเรียน เป็นผู้พูดผู้ฟังหรือผู้ถูกกล่าวถึง
ผู้ถูกกล่าว
อ่า ผู้ถูกกล่าวถึง ผู้ถูกกล่าวถึงนะคะ ผู้ถูกกล่าวถึงทำหน้าที่เป็นอะไรคะ
ประธานครับ
ประธาน ถูกต้องค่ะ ประธานของประโยค สามจุดสอง ค่ะลูก คุณแม่สอนฉันให้รู้จักประหยัด ผู้พูด ผู้ฟัง ผู้ถูกกล่าวถึง
ผู้ฟังครับ
ผู้ฟัง
คุณแม่สอนฉันให้รู้จักประหยัด
ผู้พูด
ผู้พูด
ผู้ฟังครับ
ผู้พูดสิ อ่ะ คุณแม่สอนฉัน ฉันก็คือตัวเรานะคะ ทำหน้าที่เป็นอะไรลูก ฉันเป็นอะไร
ประธาน
ประธานคุณแม่สิลูก
ประธานครับ
ประธานคุณแม่
กรรม
อ่ากรรม
กรรม
เพราะว่าสอนเป็นกริยา ฉันเป็นกรรมนะคะ แก้วตา ทำไมเธอไม่มาโรงเรียนเมื่อวานนี้
ผู้ฟัง
ฮะ ผู้ฟังถูกต้องค่ะ อ่ะ และเป็น เป็น เป็นอะไรลูก
เป็นกรรมครับ เป็น กรรมครับ กรรม
อืม แก้วตา ทำไมเธอ เธอ แก้วตา
ประธาน
ประธานอืม
ประธานครับ
อ่า ต่อไปค่ะ ข้อ สามจุดสี่ ยัง ข้อ สามจุดสี่ ข้อ สามจุดสี่ นะคะ กระผมขอนิมนต์หลวงพ่อไปฉันเพลที่บ้านขอรับ
ผู้พูดครับ
ผู้พูด ถูกต้องครับ ผู้พูด และทำหน้าที่เป็นอะไร กระผมเป็นอะไร
ประธาน
ประธาน ถูกต้องครับ ต่อไปลูกข้อ สามจุดห้า เจ้ามอมเห่าเสียงดังมาก คงมีคนแกล้งมัน
ผู้ถูกกล่าวถึง
อ่า ผู้ถูก กล่าวถึงถูกต้องค่ะ เป็นอะไรประธานกริยาหรือกรรม
กรรมครับ
กรรม โอเค อ่า โอเค เสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จยังคะ ทำก่อนนะ
เสร็จแล้วครับ
โอเค ใครที่เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ หยิบสมุดขึ้นมาได้เลยค่ะ ใครที่เสร็จแล้วให้หยิบสมุดขึ้นมาค่ะ หยิบสมุดขึ้นมาได้เลย หยิบมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่ วันนี้วันอะไรลูก
วันอังคารที่เก้า
อ่า วันอังคารที่เก้า
เขียนตัวเล็กหรือตัวใหญ่ครับครูดา
อะไรนะครับลูก
เขียนตัวเล็กหรือตัวใหญ่ครับ
ตัวเต็มบรรทัดก่อนค่ะ เดี๋ยวเทอมสองครูดาถึงจะให้เขียนครึ่งบรรทัดนะคะ เนื่องจากนักเรียนบางคน เอ้ยนี่ก็เทอมสองแล้วสิ เทอมสองแล้วครึ่งบรรทัดแล้ว <laughs> โอ้ ตายแล้วถ้าทางจะสอนเยอะไปหน่อย เบอร์ไปแล้ว เบอร์ไปแล้ว ตอนนี้เทอมสองแล้วลูก เขียนครึ่งบรรทัดค่ะ นักเรียนจะสังเกตนะคะว่ามันจะมีเส้นบางๆระหว่างบรรทัดนะคะ ให้นักเรียนเขียนนะคะ ไม่ให้เลยนะคะ เขียนให้พอดีกับบรรทัดค่ะ อ่า ศิวกร ทำไมศิวกรไม่เขียนล่ะครับ
เสร็จแล้วครับ
เขียนเสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับ
อืม ใครเขียนลายมือไม่สวยไม่เรียบร้อยครูดาไม่ตรวจให้นะ บอกแล้วนะ เขียนให้สวยๆนะครับลูกนะ อ่า น่ะ ให้คุณพ่อดูด้วย เขียนสวยหรือเปล่า อ่า โอเค อ่ะ เสร็จหรือยัง เขียนวันที่เสร็จยังเอ่ย เดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวเผื่อบางคนเขียนยังไม่เสร็จ เดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่ อ่าเขียนวันที่เสร็จเรียบร้อยหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วค่ะ
มีใครวันที่ยังไม่เสร็จไหมลูก อ่า เมื่อเขียนวันที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ คุณครูดาจะให้นักเรียนนะคะ เขียนนะคะ เป็นแผนภาพความคิดนะคะ ลงในสมุด อ่า แผนภาพความคิดลงในสมุด อ่า นักเรียนเห็นไหมเอ่ย อ่า นักเรียนสามารถแคปหน้าจอไว้ได้ค่ะ แคปหน้าจอไว้ก่อนได้ค่ะ
ต้องแบบเหมือนนี้เลยใช่ไหมคะ
นักเรียนระบายสีด้วยนะ ใช้เป็นแนวนอนนะลูก แนวนอน เข้าใจไหมคะ นักเรียนเขียนในหน้าหน้าสมุดหน้าหนึ่งเลย แต่เป็นแนวนอนนะลูก อ่า แล้วก็ระบายสีตกแต่งให้เรียบร้อยนะคะ
ครูดาครับ แล้วก็คือวันที่เป็นแนวตั้งได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่วันที่ต้องแนวตั้งครับลูก แต่แต่แต่การเขียนอันนี้เป็นแนวนอนนะคะลูกขา เขียนแผนภาพความคิดนะคะ
ต้องเขียนหมดเลยใช่ไหม
เรื่องคำบุรุษสรรพนามนะคะ โอเคค่ะ คุณครูดาฝากการบ้านตรงนี้ไว้นะคะ นักเรียนสามารถแคปหน้าจอไว้ได้นะคะ ลูกขา สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของวิชาภาษาไทยแล้วค่ะ คุณครูดานะคะ ขอฝากงานไว้นะคะ ก็คือแผนภาพความคิดนะคะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัส
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ